ขอสวัสดีครับ วันนี้ถ่ายคลิปแต่เช้านะครับพอสายๆมาก็จะมีธุระ ครับออกไปข้างนอกนะครับ <coughs> วันนี้จะมานำเสนอ มีด เดินป่า นะครับ พกติดรถนะครับเดินป่านะครับ <coughs> ฝัก PE นะครับฝัก PE ครับ ด้ามเงาไม้ไผ่นะครับ มีรากติดเยอะนะครับมีตาด้วย4ตาครับทางนี้อีก4ตานะครับ เคลือบแลกเกอร์นะครับเอาไว้เพื่อรักษาผิวไม้ นะครับ <coughs> ให้เงางามนะครับ <coughs> นี่ก็ มาดูภายในกันบ้างนะครับ <coughs> ขึ้นรูปจากเหล็กแหนบนะครับเหล็กแหนบ <coughs> ทิ้งผิวไฟนะครับไว้ด้านสันนะครับ ผิวไฟเยอะหน่อยนะครับ <coughs> ขัดเงาผิวกระจก นะครับที่คม นะครับ เงาผิวกระจกนะครับที่คมนะครับ ทิ้งผิวไฟเอาไว้พองามๆนะครับข้อดีก็คือ กันสนิมด้วย นะครับ ใบมีดนะครับยาว14นิ้ว นะครับ สูงยาวเข่าดีแน่นอนครับ ยาว14นิ้วนะครับ ท้องมีดกว้าง2นิ้ว2หุน นะครับ ไล่สันลงมานะครับเรียวลงมาปลาย กกสันหนาสุด6มิล นะครับ6มิล น้ำหนักดีครับ <coughs> ด้าม6นิ้วจากเง่าไผ่รวก นะครับ ดูชัดๆนะครับ ครับ ทีนี้เราก็จะมา ทดสอบกรีดกระดาษดูคมนะกระดาษก็ชื้นๆหน่อยนะครับ ผมปล่อยทิ้งไว้ตากหมอก <laughs> ที่ อีสานก็อากาศเย็นลงมากแล้วนะครับ ผมก็ เจ็บๆคอนะครับแพ้อากาศ แต่ชอบตื่นเช้าครับชอบอากาศเย็นๆอย่างนี้นะครับ แต่สังขารไม่ค่อยให้เท่าไหร่นะครับ <coughs> เรามาดูที่ ความคมที่กรีดกระดาษดูนะครับว่า จะคมขนาดไหนมีคมสะดุดไหมนะครับ คมๆเลยครับ กระดาษชื้นครับ ตอนเช้าด้วยนะครับกระดาษมันชื้นหมอกเยอะนะครับหมอกลงแล้วนะครับ มืดไอหมอกมาแล้วนะครับ คมก็หวานดีครับประมาณนี้ครับ 80-90% นี่แหละครับ เอาคมไว้นะครับ <coughs> ถ้าชอบก็ทักเข้ามานะครับผม บอกราคาใน คลิปไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราจะเอาคลิปไปลงใน บางสำนัก เขาไม่ให้ ซื้อขายครับเขาให้โชว์นะครับ <coughs> เดี๋ยวครับ ถ้าขืนบอกไปเขาก็บล็อกอีกนะครับผมโดนบล็อกมา1รายการแล้วครับเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้ว <laughs> เข็ดเลย <laughs> ครับ <coughs> ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชมนะครับอ้าวลืมบอกไปครับเป็นมีดทรงหัวบัวนะครับ ใช้ปลายนี่ขุดได้นะครับ ปลายทางด้านปลายขุดได้ครับ ขุดงัดแงะได้ครับ เข้าป่าเข้า ไร่เข้าสวน พกติดตัวไปสบายใจนะครับ ทักเข้ามาครับ ไลน์ก็ 0842645977 เบอร์โทรศัพท์ก็เบอร์นี้แหละครับ 0842645977 ครับผม ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม ด้วยดีตลอดมานะครับ แล้วก็หวังว่า คงจะติดตาม อีกต่อๆไปนะครับผมด้วยความขอบคุณมากครับ อากาศเย็นอากาศหนาวนะครับ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยครับคิดถึงทุกคนครับผมสวัสดีครับ